อ่ะสวัสดีครับไอหาคำตอบจากองค์พระคลิปที่แล้วทำเข่าจมไปอันนี้มาดูเข่าลอยดูเข่าจมกับเข่าลอยบางคนไม่รู้เข่าจมเข่าลอยมันคืออะไรวะหลวงพ่อเงินดูมันก็คล้ายกันจริงๆไม่คล้ายนะครับคนละพิมพ์เลยนี่เห็นไหม อ่ะองค์นี้คือเข่าจมเข่าจมสร้างก่อน เข่าจมสร้างก่อนอันนี้เข่าลอย สร้างที่หลังน่าจะเป็นการดัดแปลงและพัฒนามาจากเข่าเข่าจมเพราะเข่าจมไม่สวยต้องยอมรับนะ คือพิมพ์ทรงเขาสวยแหละแต่ว่ากระบวนการผลิตคือผมถือว่าองค์ของผมเนี่ยผมถือว่าองค์ของผมเนี่ยโคตรสวยแล้วนะ นะครับการผลิตมันจะแตกต่างกันนี่แต่พอมายุคนี้นี่ก็คือเข่าลอยเห็นไหมความแตกต่างแตกต่างกัน เห็นไหม ส่วนความนิยมผมก็ว่าพอๆกันนั่นแหละครับพอๆกันเข่าจมเข่าลอยใครชอบสวยๆก็นี่หาเข่าเข่าลอยมาแขวนใครชอบแบบเก่าๆคลาสสิกก็เอาขาเข่าจมมาแขวนจริงๆแขวนได้ทั้งคู่อะครับกระบวนการผลิตก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเห็นไหมตามเทคโนโลยี เพราะอันนี้น่าจะเป็นช่วงสองสี่เก้ากว่าละเกือบเกือบสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ต้นๆก็ยังมีสร้างอยู่ถ้าไม่ได้สร้างวาระเดียวนะท่านสร้างต่อเนื่องกันมาเนี่ยพระสองอันเนี้ยแต่ยุคต้นๆจะเป็นนี้ สร้างเข่าจมมาแล้วผมมั่นใจว่าเข่าจมมันออกมาแล้วแบบถ้าถ้าอาจจะไม่สวยก็เลยพอถึงยุคนึงมันมันมีแม่พิมพ์หรือว่ามันมีอะไรต่างๆที่มันสวยงามขึ้นแน่นอนก็ต้องมีการพัฒนาเป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องการพิจารณาแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันเลยแหละ อ่ะมาดูใครที่ ยังไม่ได้ดูเข่าจมไปดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวดูเข่าจมแล้วค่อยมาดูเข่าลอยนะจะได้เข้าใจ อ่ะมาดูเข่าจมเอ้ยเข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเห็นไหม ความสวยงามแตกต่างเลยความสวยงามเพิ่มเติมขึ้นแต่กระบวนการผลิตไม่ได้แตกต่างกันก็ยังจัดอยู่ในลักษณะของการหล่อโบราณอยู่แต่ว่ายุคมันพัฒนาขึ้น นึกออกไหมครับโลหะก็ค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงกันก็ยังเป็นเนื้อเนื้อแห้งอมเขียวอยู่นะครับเนื้อแห้งอมเขียวๆอ่ะออกไปทางเขียวๆนะครับ ดูไม่ยากออกไปทางเนื้อทางพวกวัดวัดสุทัศน์อ่ะคือถ้าใครมีพวกพระกิ่งวัดสุทัศน์หรือว่ามีพวกพระอะไรอ่ะ พระต่างๆวัดสุทัศน์อ่ะเนื้อโซนนั้นเลยครับเนื้อโซนนั้นเลยเนื้อโซนวัดสุทัศน์เลยคือถ้าเกิดคุณมีพระหลวงพ่อเงินเนี่ยคุณก็สามารถไปเทียบกับพระวัดสุทัศน์ได้ไม่ยากนักไม่ยากนักนะนี่ เห็นไหมเนื้อหาเขาจะต่างกัน แต่ไล่เลี่ยกันต่างกันอายุต่างกันไม่มากนะครับต่างกันแค่พิมพ์ทรง นี่ลักษณะการผลิต เห็นไหมใช้แบบประกบเหมือนกัน ใช้แบบประกบเหมือนกันนะครับมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับ ส่วนเรื่องความหนาความบางนี่ก็คืออ่า ชินราชเข่าจมจะหนากว่าชินราชเข่าลอยจะบางกว่านะครับแล้วเขาพระจะมีมิติกว่าเนี่ยคุณดูด้านข้างเห็นไหมเนี่ยเข่า เข่าเข่าหลวงพ่อเข่าหลวงพ่อท่านจะลอยออกมาแต่องค์เนี้ยเข่าท่านจะจมไป เป็นประติมากรรมนูนต่ำนะครับ เห็นไหม เนี่ยลองพลิกดู เห็นไหมจะมีจะมีลักษณะประติมากรรมนูนต่ำที่มันนูนออกมาครับ เห็นไหม ทุกมุมมอง เห็นไหมหัวเข่าหัวเข่าหลวงพ่อจะปูดออกมา จะปูดออกมานะครับส่วนด้านหลังนี่ ด้านหลังเป็นเหมือนกันเลยยันตัวเดียวกันเลยแต่น่าจะมีการแกะใหม่เพราะว่าดูลักษณะยันแล้วอ่าเข่าเข่าจมจะยันเขาจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าเข่าลอยยันเขาจะเล็กกว่าเดี๋ยวไว้ฝั่งนี้ เห็นไหมยันเขาจะแตกต่างกันแต่ลักษณะของความสะโอดสะองแล้วอ่ะเข่าเข่าลอยจะมีความสวยงามมีความสะโอดสะองมีความมีความ curve ความโค้งอะไรที่มันสวยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนี้มาดูเรื่องรายละเอียดอุ้ยหลวงพ่อหลุดมือ เมื่อก่อนผมมีหลายหลายเหรียญเลยนะเนี่ยเข่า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 ลอยเนี่ยผมมีหลายเหรียญนะปัจจุบันนี้ ขายรับประทานหมดครับ <laughs> ขายรับประทานหมดครับมีพวกพวกมาขอแบ่งไปไปเรื่อยครับเพราะพระผมสวยอ่ะพระไม่สวยผมไม่ค่อยเก็บหรอกผมชอบเก็บพระสวย ผมเป็นโรคจิตอยู่แล้วผมชอบเก็บพระสวยนะนี่ เห็นไหม อ่าดูความแตกต่างนะคือเข่าเข่าเข่าจมเนี่ยเขาจะเป็นซุ้มเรือนแก้วอ่ะ ซุ้มเรือนแก้วเขาจะชิดขอบนะครับเห็นไหมและองค์พระท่านจะล่ำกว่าใหญ่กว่านะครับ ล่ำกว่าใหญ่กว่าเห็นไหม ดูเอวเลยครับเอวจะเป็นล่ำกว่าเป็นปางมารวิชัยเหมือนกันนะครับศิลปะเหมือนกันมีสังกติพาดนะครับเห็นไหม เนี่ยแต่ว่าศิลปะเขาค่อนข้างที่จะมีความคมชัดที่น้อยกว่าเท่านั้นเองนั่งอยู่บนฐานบัวเหมือนกันนะครับ อ่ะแต่มาดูเข่านี่เข่าเข่าเข่าลอย เข่าลอยนี่ก็คือเห็นไหมมีศิลปะที่คมชัดหน้าตาจมูกปากเม็ดพระศกต่างๆมีเกศบัวตูมที่ลอยสวยขึ้นไปองค์พระมีกล้ามเนื้อเนี่ยมีเต้านมเนี่ยมีบริเวณกล้ามเห็นไหม มีมิติทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเห็นรายละเอียดถึงในช่องมือเลย นะครับส่วนองค์นี้ถ้าองค์ที่ติดชัดกว่านี้ก็น่าจะเห็นเพราะว่าเขาก็ให้รายละเอียดที่สุดละนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนิดนึง อ่านี่ เห็นไหม เนี่ยเอวเอวเห็นไหมองค์นี้เขาก็มีเอวมีความคอดนะครับนี่ ศิลปะน่าจะเป็นศิลปะสุโขทัยนะน่าจะเป็นพระศิลปะสุโขทัยพระกงพระกันมีความชัดนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับเห็นไหม สังกตินี่ขึ้นเป็นลำเลยชัดเนี่ยคอ พระสอท่านคอท่านเห็นไหมท่านจะมีคอองค์นี้คอท่านจะสั้นหน่อยนะครับนะ นี่มีรายละเอียดเนี่ยมีเอวเห็นไหมหรือคม เป็นสมาธิเพชรเห็นไหมพระเนี่ยบริเวณนี้เห็นตะตุ่มเลยเห็นตะตุ่มเห็นฝ่าพระบาทท่านเลยเห็นไหม มือวางพระหัตถ์อยู่บนหัวเข่านะครับ นี่มีมือเห็นนิ้วโป้งเห็นนิ้วมือเท้าเสียดายไม่เห็นจะจะดือไหมเห็นไหมไม่เห็นหัวเข่าท่านก็จะนูนมาให้มิตินูนต่ำเห็นไหมครับนี่ขาเรียวแหลม เรียวแหลมชัดสวย ไอ้ที่ไม่สวยอะผมขายไปหมดแล้วผมเก็บแต่สวยๆไว้อันนี้ ดูรายละเอียดเห็นไหมนี่ดูหน้าดูหน้าอีกทีนี่ดูเม็ดพระศกเห็นไหมเม็ดพระศกติดเป็นเม็ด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 เลยเห็นไหมชั้นบนชั้นล่าง เห็นครับมีเกศที่เรียวงามสวย เนี่ยส่วนนี้ติดไม่ค่อยชัดรายละเอียดจะไม่ค่อยมีนะครับนี่ลูกกระตงลูกกระตาเนี่ยมีความมีลูกกระตานะครับ มีลูกกระตามีความลึกจมูกโตมีปากนะครับมีพระกันคมชัด เห็นไหม นี่รายละเอียดเอ้ยเดี๋ยวมือไม่นิ่งว่ะโทษที อ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพลิกดูเห็นไหมเนี่ย แม่พิมพ์ชัดเจน นี่ข้อศอกเห็นไหมมีหลุมคล้ายๆหลวงพ่อเงินเลยพิมพ์ อ่าพิมพ์พิมพ์จอบอะพิมพ์จอบอะอันเนี้ยเขาจะเป็นข้อศอกเขาจะเหมือนเหมือนข้อศอกถอยลงไปอะให้มิติอะครับช่างเขาจะแกะเห็นไหมเรียว เนี่ยเห็นไหมมีก้งมีกล้ามเนี่ยมีองค์มีเอวมีความชัดเนี่ยจมูกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอมือเห็นไหม มีความชัดเนี่ยตะตุ่ม ต่างๆมีความชัดนะครับนั่งอยู่บนบัวบัวมีรายละเอียดนะครับ อันนี้จะเป็นกีบๆธรรมดาใช่ไหมกีบๆเส้นๆนี่กีบๆเส้นๆนี่แต่องค์เนี้ย เห็นไหมจะเป็นกีบกีบจะมีรายละเอียดเนี่ยมีเส้นสายในกีบนะครับนี่แล้วก็มีมิติออกมา เห็นไหมเป็นเหมือนภาพที่แบบภาพถ่ายที่มันมองมองเห็นแบบมีมิติมีความลึก นะครับเนี่ยส่วนตรงนี้ นี่เห็นไหมมีรายละเอียด เนี่ยมีมีซุ้มกระหนกเป็นแบบกระหนกเป็นเปลวเพลิงเป็นอะไรเงี้ย เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมมีรายละเอียดมีเส้นสายนี่แล้วขอบเขาจะห่างองค์นี้จะชิด ขอบจะห่างแล้วห่างแล้วจะมี slope ด้วยมีมุมที่ตัดเรียบลงไป เห็นไหมมีมุมที่ slope ลงไปรอบรอบองค์เลยนะครับแต่องค์นี้โดนตะไบออกไป นี่รอบองค์เลยนะรอบองค์อ่ะ นี้มาดูด้านหลังเอาองค์นี้วางเลยละ <laughs> ด้านหลังเป็นลักษณะเดียวกันกับเขาจมเลยนี่มีเส้นสายขอบด้านข้างแต่ว่าจะมีความสะโอดสะองมีความคมชัดกว่านะครับมีสัดส่วนที่ดีกว่าแล้วก็บริเวณด้านข้างมีการตัดมุมลงไปมีความเฉียงนึกออกไหม มีความเฉียงลงไปไม่ได้เป็นพื้นเรียบนะครับนี่ ยันเหมือนกัน เห็นไหมลักษณะยันเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีการซ้อนทับ คล้ายๆเหมือนการแกะเหรียญเลยไหมเนี่ยคุณพลิกดูเห็นไหม สำหรับองค์ที่คมชัดนะองค์ที่มีความคมชัดอ่ะคุณดูเนี่ยมันจะเห็นร่องรอยเนี่ยเห็นไหม นี่ตัวนี้เหมือนกันไหมมีความคมสวยชัดมีมิติเห็นไหมอันไหนอยู่บนไหนอยู่ล่างต่างๆนี่ตัวอะ เอ้ยตัวอุอืม อ่ะมาดูด้านข้างนี่ด้านข้างจะเป็นลักษณะประกบแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะต่างกันคือว่าการประกบของเขาอะแม่พิมพ์เขาตรงขอบเนี่ยน่าจะบางนึกออกไหมเพราะว่าฝั่งนี้ก็ slope เข้าฝั่งนี้ก็ slope เข้าเวลาประกบกันเงี้ย ถ้าเกิดคุณไปเห็นองค์ที่เป็นเนื้อดินน่ะคุณจะเข้าใจองค์ที่เป็นผงใบลานน่ะคุณจะเข้าใจเลยตรงนี้เขาจะเขาจะบางอ่ะ เหมือนว่าเนี่ยมันมันเสี้ยมเข้าไปหากันอ่ะอย่างเงี้ยนึกออกปะแม่พิมพ์มันเสี้ยมเข้าไปหากันอย่างเงี้ย เนี่ยตรงบริเวณด้านข้างเงี้ยนึกออกไหมเนี่ยมันเสี้ยมเข้าไปเบียดกันเงี้ยตรงนี้มันจะบาง แต่พอมาเป็นพระหล่อเนี่ยคือเขาก็จะประมาณนี้แหละการประกบมันก็จะมีช่องว่างอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ เนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยมันเป็นแบบแม่พิมพ์ประกบนะเนี่ยเนี่ยไม่ได้เห็นช่องว่างรอยพุนต่างๆที่มันหลงเหลือเพราะว่าเขาส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาไม่มาแทงขอบหมดหรอกครับเขาจะเก็บแค่บริเวณที่มันเกินจริงๆอ่ะเพราะว่าพระเขาทำทีอุ้ยเป็นร้อยร้อยองค์อ่ะจะมานั่งพี่ลีพี่ไรผมว่ามันไม่ใช่อ่ะเนี่ยเขาก็จะแทงส่วนที่เขามองเห็นน่ะชัดเจนว่ามีความคมนะเนี่ยแทงเสร็จก็จะมีปิ้นปิ้นมั่งก็เป็นเรื่องปกติไม่แปลกนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยตะไบเนี่ยคุณดูเนี่ยรอยตะไบดูเอาธรรมชาติ พระผมดูง่ายนะ เวลาผมเอาพระดูง่ายๆมาก็หัดชมกูบ้าง <laughs> ไม่ใช่เวลาหัวพระที่แบบดูยากๆมาแม่งก็บอกว่าพระกูเก๊งงจริงๆเลย แม่งบอกว่าเก๊ห่างด้วยทีโอ้โหเก่งจริงๆเว้ย แปลกเห็นพระยังไม่เห็นทุกองค์เลยจะรู้ได้ไงว่ามันอะไรยังไงแบบไหนปวดหัวจริงๆเลยคนพวกนี้ อ่ะนี่การตะไบก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ยส่วนเรื่องผิวพรรณก็คุณดูเขาก็จะมีความแตกเขาก็จะมีความแตกต่างหน่อยนึงในเรื่องของ ความละเอียดของเนื้อ คือเรื่องของผิวตกทรงตกทรายอะไรต่างๆอ่ะ คือเขายังมีมีความเป็นเป็นพระหล่ออยู่แบบมีความขรุขระอยู่แต่ว่าเรื่องของผิวพรรณเนี่ยเขาจะค่อนข้างดีกว่าพระอ่า อะไรนะ ไอ เข่าจม เนี่ยถ้าคุณเห็นนะผมเห็นมีทุกองค์เลยเนี่ยเส้นเนี้ยเหมือนมีเส้นสเกลด้วยเนี่ยบางๆในแม่พิมพ์เนี่ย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 เส้นสเกลอะ เส้นสเกลอะไรสักอย่างเนี่ย mark ตรงเนี้ยเนี่ยผมเห็นมีทุกองค์เลย พิมพ์นี้นะ เนี่ยแล้วมียาวเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเส้นบางๆเส้นสเกลอะไรไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ มีทุกองค์มีทุกองค์ผมเห็นอยู่เนี่ยมีเส้นอยู่เส้นอยู่เส้นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยพาดกลางเนี้ย เดี๋ยวหาว่าผมมาชี้ตำหนิเอาว่าคุณลองไปดูแล้วกันว่าตัวจริงมันมีไหมมีแบบทุกองค์แหละเพราะผมเห็นอยู่เพราะว่าก่อนผมมีหลายองค์อันเนี้ย เห็นไหมผิวพรรณเนี่ยคุณดูเนี่ยขี้บงขี้เบ้าลักษณะต่างๆเนี่ยองค์ประกอบพระหล่อครับเบสิกพระหล่อเลย เนี่ยที่มันต้องมีที่มันต้องมีนะ องค์ไหนฟุกๆหน่อยก็จะมีดินติดแต่ผมไม่มี <laughs> ผมไม่มีผมมีแต่แบบเนี้ยเสียดายนะ ไม่เหมือนหลวงพ่อทาหลวงพ่อทามีดินติดบ้างเนี่ยส่วนเรื่องลายมงลายมุงก็ไม่ต้องคุยแล้วแหละรู้อยู่แล้วเบสิกพระหล่อมีอยู่แล้ว นะครับเนี่ยมีอยู่แล้ว เนี่ย นี่อารมณ์เนื้อเหมือนพระอะไรไหมอารมณ์ผมว่าเหมือนหลวงพ่อไป่อ่ะเนี่ยเนี่ยโซนโซนนี้เลย โซนโซนหลวงพ่อไป่เลยเนี่ยเนี่ยโซนโซนเนี้ย เนี่ย เนี่ยแต่หลวงพ่อไป่ก็จะออกแดงไง แกจะออกแดงไง แต่หลวงหลวงพ่อเงินแกจะออกเขียวอะออกออกแห้งแห้งเขียวเขียวเนี่ยเนี่ยองค์เนี้ยจับเยอะเล่นบ่อยเนี่ยเอามาโชว์พวกบ่อยเนี่ยเนี่ยเวลาจับเยอะๆเห็นไหมผิวมันก็จะเปิดแล้วมันจะเป็นเหลืองๆเงี้ยแต่องค์เนี้ยไม่ค่อยได้โชว์ใครไม่ค่อยได้หยิบมาเพราะว่า เขาก็จะชอบพระสวยๆใช่ป่ะเขาก็หยิบเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมไม่หยิบให้ใครดูแล้วเนี่ยจับพระผมช้ำหมด เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพอจับบ่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะเหลืองเหลืองสึกๆนะ เนี่ย ผมมีองค์นะน่าจะสวยกว่านี้มั้งไม่แน่ใจผมยังมีอยู่นะผมยังมีเก็บอยู่ โอ้ฝ่ายจะหามาได้แต่ละองค์ไม่ง่ายนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยเนี่ยชินราชเขาจมเขาลอยเนี่ยผมสะสมจริงๆอ่ะนี้ให้ดูชัดๆดูความแตกต่างระหว่างเขาจมกับเขาลอยนะครับ อ่านี่ดู พระเป็นแบบหล่อโบราณเนื้อหาต่างกันเล็กน้อย ดูไม่ยากหรอกเคยเห็นตัวจริงแล้วอะ ถ้าเราไม่เคยเห็นตัวจริงเราก็จะแบบงมโข่งอยู่อย่างนั้นอะ นึกออกไหมครับมันไม่มีคำว่าพระฟุกหรอกครับเชื่อผมเถอะผมเคยคิดอยู่เหมือนกันไอ้คำว่าพระฟุกเนี่ย เออแม่งฟุกฟุกอ่ะพระ แบบซื้อถูกอ่ะไม่มีอ่ะซื้อถูกไม่เคยได้แท้เลยบอกก็ได้เลย ยาก ไม่มีหรอกครับพระฟุกอ่ะผมไม่เชื่อแล้วเรื่องนั้นอ่ะ อยากเล่นอยากเล่นให้เป็นอยากศึกษาให้มันถูกใจอ่ะซื้อพระที่มันถูกต้องอ่ะครับมันจะเคลียร์กว่านะ จริงๆจะได้เป็นแล้วมันเอาไปเปรียบเทียบกับพระอย่างอื่นได้ด้วยเนี่ยในการศึกษา อ่านี่ประมาณนี้นี่รอยตะไบ จริงๆพระท่านไม่บางหรอกครับแต่ว่าท่านจะมีมิติมีมิติที่แบบมันมันมีความสละสลวยมากกว่าเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นด้วย เนี่ยเห็นไหมการตะไบเนี่ยสนิมเขามีนะเขามีทั้งสององค์แหละครับแต่ก็พระพระพระผมไม่ค่อยได้ใช้ผมเก็บดีผมเก็บดีมากด้วยเจ้าเจ้าของเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ผมก็ได้เป็นพระเก็บอะพระบ้านมา เห็นไหมโหเดี๋ยวผมเอาหน้าเสือหลวงพ่อน้อยมาให้ดูแล้วจะตกใจพระผมไม่ใช้เลย หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูคอยติดตามแล้วกัน เห็นไหมเนี่ยรอยตะไบ ต่างๆอ่ะ คลิปอุ้ยคลิปนี้สั้นๆหน่อยแต่ว่าอยากให้เปรียบเทียบทำไมถึงได้แยกเป็นสองคลิปเพราะว่ามันจะได้อะไรที่มันชัดเจนอ่ะเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นแล้วก็มันจะเข้าถึงพระแท้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจได้ง่ายการอธิบายผมมันอาจจะดูแบบเหมือนคนไม่รู้เรื่องอธิบายนะแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายๆนะ เนี่ยเพราะว่าผมมีตัวอย่างให้ได้รับชมนะครับส่วนไอ้เรื่องกล้องความละเอียดสูงอะไรก็ มันมันก็ดีอ่ะผมว่ามันเหมาะกับพระผงพระหล่อก็เหมาะแต่ว่ามันเอาไว้สนองนี้ตัวเองอ่ะแต่ถ้าเราไปเดินเก็บเนี้ย แล้วแน่นอนมันไม่มีใครบ้าเขาแบกกล้องความละเอียดสูงไปหรอกครับ <laughs> แล้วอย่างพระเนี่ยถ้ามันแท้มันเคลียร์มันเคลียร์ตั้งแต่อยู่ในแผงอะครับมันอยู่เคลียร์ตั้งแต่อยู่ในกล่องอะครับ เนี่ยเห็นไหมมองมาเนี่ยร้อยเมตรก็แท้แล้ว <laughs> อ่ะ ผมนำชมไปแล้วนะใครที่ดูเนี่ยหลวงพ่อทาสององค์นี้ผมก็ทำให้ดูแล้วนะหลวงพ่อทารุ่นสองเนี่ยเนี่ยเนื้อหาต่างกันเยอะเลยนะ เนื้อหาแตกต่างกันนะพระเนี่ยแตกต่างยุคกันด้วยห่างกันนานมากอะ แต่พอแต่เรื่องที่ที่ที่เหมือนกันก็คือเรื่องของความแห้งความแห้งความเก่านะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่แตกต่างกันแล้วก็เนื้อหาที่แตกต่างกันพระโบราณเนื้อจะปลั่งผมบอกแล้วผมบอกไว้ตั้งแต่หลวงพ่อเงินละพระโบราณเนื้อจะปลั่ง เนี่ย แต่พระยุคใหม่ๆเนี่ยเนื้อก็จะออกเป็นแบบทองเหลืองอมอมอมขาวๆเขียวๆอ่ะแห้งๆอ่ะประมาณนั้น ผมไม่ได้มาโกหกหรอกผมพูดเรื่องจริง นะ อ่ะ เหมือนเดิมคลิปนี้ อ่ะดูมันดียังไงก็แชร์กันบ้างนะครับนะดูโฆษณาอย่ากดข้ามบ่อย ผมอุตส่าห์ไม่บังคับให้ดูโฆษณานะมันจะเลือกได้ว่า เราจะเอาโฆษณาแบบกดข้ามหรือเราจะเอาโฆษณาแบบไม่กดข้ามก็คือผม ที่แรกผมก็เคยทำนะว่าจะเอาแบบกดไม่ข้ามคนอื่นจะได้ดูเยอะๆแต่ผมว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไงว่าเขาจะดูโฆษณาหรือไม่ดูโฆษณานึกออกไหมเพราะผมว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องของมันเป็นสิทธิ์อ่ะ ถ้าการที่ผมให้ให้แบบดูโฆษณาแบบที่ไม่กดข้ามไม่ได้อ่ะผมว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนที่มาติดตามเราเกินไปอ่ะผมว่ามันแล้วแต่เขาดีกว่าถ้าเขากรุณาก็คือดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเลยอ่ะไม่กี่วิถือว่าเป็นการสนับสนุนกันไปนึกออกไหม ผมผมอย่างนี้แหละผมผมแฟร์ๆของผมอย่างนี้อยู่แล้วล่ะผมไม่ได้บังคับขู่เข็นใครใดๆทั้งนั้นอ่ะทุกคนมีสิทธิ์เลือกทุกคนเป็นประชาธิปไตยนึกออกไหมครับแม้กระทั่งโฆษณาถ้ามันขึ้นแล้วแต่มันจะแรนดอมเลยมันจะขึ้นแบบกดข้ามไม่ได้หรือมันจะเลือกแบบกดข้ามได้ก็คือมันแล้วแต่ เอ่อพี่ๆเพื่อนๆที่มาดูผมแล้วล่ะนะตามนั้น ก็ยังไงก็ช่องทางการติดต่อผมผมทิ้งไว้แล้วนะครับยังไงก็นั่นอยู่มาคอมเมนต์บางทีผมก็ไม่ค่อยอยากจะคอมเมนต์ตอบอะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมไปตอบคนนึงอีกคนนึงผมไม่ตอบเนี่ยมันมันเหมือนแบบมันมันไม่มันไม่สมดุลน่ะนึกออกไหมครับช่องทางการติดต่อไม่ยุ่งยากข้องใจอะไรโทรมาเบอร์โทรอยู่ใน ไอเนี่ยไอตัวหนังสือวิ่งเนี่ยครับหรือไม่ก็ add คิว อาร์ code ไปนะครับไม่ยากทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะครับไม่ยุ่งยากคุณน้าคุณอาหลายๆท่านเดี๋ยวนี้เขาก็โทรมาคุยกับผมนะครับง่ายดีสะดวกดีนะครับ อ่ะ ไอ add ไลน์มาไม่ต้องส่งภาพให้ผมดูนะผมไม่อยากดูนะครับผมพูดตรงนะไม่ต้องมาถามเก๊แท้คุณพิจารณาเอา คุณพิจารณาเอาผมทำคลิปไว้ให้คุณดูเยอะแยะเลยคุณก็ลองเอาไปปรึกษาไปนั่นไปนี่ดูนะครับ นึกออกไหมถ้าเกิดคุณไม่เคลียร์ด้วยตัวเองคุณต้องมานั่งถามอะไรบ่อยๆผมว่าคุณเลิกซื้อพระดีกว่าคุณไปซื้อพระใหม่เลยดีกว่านะครับง่ายดีผมไม่ได้กวนประสาทนะผมกำลังบอกทางที่ถูกให้คุณอะนึกออกไหม ตามนั้น อ่ะ ไปแยกย้ายบ๊ายบายสวัสดีครับ